พี่นพ
ฮะ
มีอะไรจะอวดอีกแล้ว
ถือซองอย่างนี้มาอีกแล้วเหรอ
เอาเราก็ต้องสานต่อโปรเจกต์ของเราไง รอบนี้ดีมค่อนข้างมีความมั่นใจ
ทำไมได้ความมั่นใจจากสายชงสายชาร์จ
คนเราเวลาผ่านความเจ็บปวดมามากๆอ่ะ เราจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นไง
อ่า
ดิมก็เลยเชื่อมั่นใน sense ของตัวเอง ดิมก็เลยสั่งมาเลย
สั่งมาลองอีก
ใช่
รอบนี้คือ
Flash Drive Flash Drive ขนาดสองเทราไบต์เลย
กี่พัน
โอ้ย ร้อยสามบาท
Flash Drive สองเทร้อยสามบาท กี่ไงสั่งมาอีกแล้วเนี่ย
เหมือนเดิมเลยเหตุผลเดิมกับเมื่อคลิปก่อนๆเลยก็คือของมันถูกอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีวิวดีด้วยรีวิวดีรีวิวเยอะมากก็เลยแบบอ่ะสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยเบาๆเขาดูมียี่ห้อด้วยนะ
อ่า
แกะเลยนะ อย่าเพิ่งทำหน้าสิ้นหวังเลย
คือพี่พูดเลย สองเทเลไบต์ใช่ป่ะ
ใช่
ให้มันใช้ได้จริงถึงสองกิกก็บุญละ
โอ้โห
อ่ะพี่พูดคำนี้เลยคือเสียบติดใช้งานแน่ๆโอ้โหของแบรนด์ด้วย
เฮ้ยแพ็ค
อุ้ยสั่งแบรนด์ดูดูดีมาด้วยแต่แพ็กเกจดูไม่ผ่านเลยนะเท่าที่พี่เคยรำลึกมาเนี่ยในการขายบน
เอ้ย
shelf นะถ้าสมมุติเราลองนึกภาพไปในงาน Commart นึกภาพไปในร้านคอมนะเราเคยเห็น Flash Drive ที่มันเป็นแพ็กเกจพลาสติกไหมส่วนมากมันจะเป็นแพ็กเกจกระดาษที่เวลาฉีกปุ๊บมันจะ
ใช่
reuse ไม่ได้มันจะไม่สามารถแกะนำกลับมาแพ็กเกจใหม่ได้แต่แพ็กเกจแบบนี้พี่จีนมักจะชอบใช้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า เพราะว่า
ตัวกล่องตัวนี้มันจะขายมาแยกไว้อ่าถ้าสมมุติไปไปเคยเดินตลาดเซินเจิ้นบ่อยๆกล่องเนี้ยเขาจะแยกมาหนึ่งอัน
หรอ
กระดาษเนี้ยเขาจะมาอีกหนึ่งโรงงานและตัวพวงกุญแจก็แยกไปแยกอีกหนึ่งโรงงานและเด็กที่หน้าร้านเนี่ยเขาจะมาค่อยๆนั่งประกอบปึ๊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 บแพ็คกันที่ไม่หลังร้านครับหน้าร้านเลยครับ
นั่งแพ็คหลังร้านเลยเหรอ ร้านหลัง
เออซึ่ง พี่ต้องดูหรอกปลอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่นพอย่าพึ่งดิพี่นพตัดสินอีกแล้ว
เขาบอกว่ามีการไอ้นี่มาจากที่ไต้หวันโอ้โหไต้หวันซะด้วยรองรับ Windows แปด Windows Vista Windows เจ็ด Windows แปด
อุ้ยนี่นี่นี่เห็นผู้ส่งไหมเนี่ย
โอ้โหน่าจะโบราณหน่อยนะเนี่ย Windows แปด
ผู้ส่งมาจากโลจิสติก Sorting Hub ซีซีหนิวอีสี
อ่า
ไม่หยวนวิลเลจฉางพินทาวตงกวนซิตี้
โอ้โหสำเนียงพอได้ไหมสั่งของบ่อยเขาบอกว่าอย่าถอดไดไว้ก่อนที่จะตัดพลังงานในขณะการเขียนนี่มีสอนวิธีการใช้งานด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนมันสองเทยังไงเนี่ยไม่เห็นมีเขียนเลยสองเท
นี่ไงเขียนที่หน้า Flash Drive เลยว่าสองเท
อ๋อแปลว่าเป็นแพ็กเกจที่ใช้ได้กับทุกความจุ ทำมาทีเดียวปกติแพ็กเกจมันต้องเขียนความจุไม่ใช่เหรอ
บางทีเขาอาจจะลดเรื่องต้นทุน packaging ไงเพื่อที่จะมาใส่ใน Flash Drive เนี่ยเห็นปะอ่ะเหตุผลดูโอเค ลองกันเดี๋ยวพี่นพอย่าเพิ่งตัดสิน
วันนี้คลิปจบเร็ว Flash Drive test ง่ายพี่บอกได้เลยอ่ะเรามาดูหน้าตา Flash Drive เขาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ Flash Drive ก็ยี่ห้อ Hewlett Packard แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ของ เอช พี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าแพ็กเกจ เอช พี เนี่ยแพ็กเกจมันจะหน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้คือหน้าตาแพ็กเกจ Flash Drive จริงๆของเขา
หุยดูดีอ่ะ
ใช่ มันดูเป็นกระดาษที่ดูดีมากกว่ากล่องพลาสติกอันนี้ อ่ะเฮ้ยแต่นี้พี่ชอบอย่างนี้พวงกุญแจได้
เออเออเออดู
บอกว่าความจุเท่าไหร่นะ
สองเทราไบต์
เขาเขียนว่า ยู เอส บี อะไรนะ
สองจุดศูนย์ถึงสามจุดศูนย์
อ่า อย่างแรกเลยนะครับผม ถ้าพี่ซูมดูเข้าไปในตัวนี้เนี่ย ถ้าหลายๆคนดูเป็นเนี่ย ขา ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี สาม เนี่ย มันจะไม่ได้มีแค่สี่ขีด อ่ะ ลองมองเห็นขีดทองๆข้างในนี้ไหม มีกี่เส้น สี่เส้น
มีสี่เส้น
ถ้าสมมติเป็น ยู เอส บี สาม จริงเนี่ย มันจะมีสี่เส้นที่ด้านหน้า แล้วถ้ามองมองลึกเข้าไปอ่ะ มันจะมีหกเส้นทองแดงหรือแปดเส้นทองแดงอีก
อันนี้คือเลยสามจุดศูนย์
อันเนี้ย สองจุดศูนย์ ชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมผมถึงไม่ต้อง test ก็รู้ว่ามันความจุไม่ถึงสองเทราไบต์ ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วคุณจะ Copy ให้มันเต็มความจุสองเทอ่ะ มันต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆ อาจจะเป็นวัน ดังนั้นมันจะไม่เต็ม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เฮ้อ
เลย
มีโน้ตบุ๊กพอดี ต้องเสียบรู ยู เอส บี สามนะเผื่อมันแบบปึ๊บปาฏิหาริย์มานี่อุ้ยติดเลยไม่ต้องสร้าง
เผื่อได้ใช่ป่ะ
partition ด้วยเป็นไงล่ะสองเทว่ะ
เออว่ะเฮ้ยดูดีอยู่เนาะ
ใจยังจะชื้นอีกเหรอ ตรงเนี้ยผมบอกก่อนเลยครับว่าถ้าสมมติเราเสียบเงี้ยมันก็จะเจอสองเทราไบต์จริงครับ เพราะว่าเขามีการเขียนเฟิร์มแวร์หลอก Windows ไว้ ใช่ เป็นการเขียนเฟิร์มแวร์หลอก Windows เดี๋ยวพี่จะมีฟุตตัวนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์งานของพี่เนาะ จะมีความจุ สามสิบห้า กิก เราจะลอง Copy เข้าไปดูก่อนว่า สามสิบห้า กิกจะเขียนได้หรือเปล่า
อุ้ยถมเถอ่ะดีมีตั้งสองเถ
ถมเถด้วย นี่ speed โอ้โห น้ำตาแทบไหลวิ่งอยู่สามเมก สี่เมก ห้าเมก
เมื่อไหร่จะหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วพี่อะ
อันนี้ยังแค่ calculate ยังไม่ได้เริ่ม Copy แค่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 มองว่าเฮ้ย
อ๋ออร่อยเหรอ
Flash Drive มันสามารถ Copy ได้ อันนี้ได้แล้ว เขาบอกว่าไฟล์ สามสิบห้า กิกใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที
โอ้โหอันนี้ก็
หนึ่งเทราไบต์มีกี่กิก
หนึ่งเทราไบต์มีหนึ่งพันกิก
หนึ่งพัน กิก อ่ะจริงๆ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก ก็ตีไป หนึ่งพัน กิก อันนี้ สามสิบห้า กิก ถ้ากับว่าถ้าคูณ สิบ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ กิก ใช่ไหม สามร้อยห้าสิบ กิก ตอนนี้ สอง ถ้าคูณ สิบ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ กิก ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง
อ่าใช่เลย
อ่า
สามร้อยห้าสิบคูณสอง เจ็ดร้อยก็เท่ากับสี่สิบชั่วโมง เจ็ดร้อยกิกใช้เวลา สี่สิบ ชั่วโมงใช่ไหมเจ็ดคูณสอง สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ เทราไบต์ สี่สิบ ชั่วโมงคูณสองก็กลายเป็น แปดสิบ ชั่วโมง คุณสามารถ copy ได้ที่ หนึ่งจุดสี่ เทราไบต์ อ่า หนึ่งจุดสี่ เทราไบต์บวกอีกสามร้อยห้าสิบกิกตอนแรกที่ใช้ ยี่สิบ ชั่วโมง
ตัวเลขมันเยอะเหลือเกิน
ร้อยชั่วโมงในการ Copy ให้เต็ม Flash Drive ตัวนี้ อันนี้คือแค่ Copy ข้อมูลให้เต็มพื้นที่ความจุ Flash Drive ตัวนี้นะ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราเราไม่ต้องคำนึงว่ามันมีความจุถึงสองเทราไบต์จริงหรือเปล่า เราจะต้องใช้เวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมงในการ Copy
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วอู้
โอเค อันนี้พี่บอกอีกนิดหนึ่ง อันเนี้ยมันเป็นไฟล์ที่เป็นข้อมูลก้อนเดียวในการ Copy มันก็จะได้ความเร็วที่ สี่ถึงห้า เมกแต่ถ้าสมมุติเป็นไฟล์ปกติที่แตกไฟล์แล้ว
อ่ะฮะ
Copy ออกมาเนี่ย พี่บอกเลยนะว่าไฟล์ความจุ สามสิบห้า กิกเท่านี้เนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงอย่างต่ำในการ
โอ้โห
Copy อย่างแรกเลยพี่ถามก่อน ถ้าเรามี Flash Drive ความจุเยอะขนาดนี้กับ speed สี่ เมกเราโอเคไหม
ไม่
ทำไมอ่ะพี่คำนวณไปแค่นี้ไม่โอเคแล้วเหรอร้อยชั่วโมงเองได้ Flash Drive ถูก
คือชีวิตต้องว่างขนาดไหนที่แบบมานั่งใช้เวลาในการก๊อปไฟล์
อ่ะแล้วเราอยากรู้ไหมว่า Flash Drive ตัวนี้จริงๆมีความจุกี่กิก
อุ้ย เราดูได้เหรอ
อ่ะเอางี้เดี๋ยวเราจะเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้
ไปทุบเหรอ
ไม่ทุบวางทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะหากล้อง timelapse ตั้งถ่ายทิ้งไว้เรื่อยๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะ Copy จบไหมกับไฟล์ สามสิบห้า กิกถ้าจบเดี๋ยวพี่จะให้น้อง
ใช่
Copy ไฟล์ทับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆลองดูว่ามันได้ความจุจริงกี่กิก
โอเค
อ่าเพราะหลายคนก็จะเดี๋ยวเนี่ยถ้าสมมติพี่รีวิวไม่จบเดี๋ยวก็จะเถียงอ้าวมันก็สองเทก็ใช้ได้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
ในในในรีวิวไม่ได้มีบอก speed ใช่ป่ะล่ะ
ไม่ได้บอกบอกแค่ว่ารูปลักษณ์ดีได้ของได้ได้ของจริง
อ๋อมันมันก็จริงเนาะใช่รูปลักษณ์ดีแต่ถ้าสมมติพี่ก๊อปได้ถึงสองเทก็แปลว่าเขาไม่ได้หลอกขาย
อ่ะใช่
เออก็ก็ไม่ได้หลอกขายแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าใช้เวลาหนึ่งร้อยชั่วโมงในการ Copy ให้เต็มสองเทถ้าคุณรับได้ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาโน้ตบุ๊กไปวางทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะได้กี่กิกกันแน่ไปดูกัน
One eternity later.
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ Flash Drive ถึงสองเทจริงๆพี่นพสบประมาทไว้ไงไปอวดหน่อยปะไปดิ พี่นพอันนี้ ว่าไม่ได้จริงๆนะตอนแรกให้ดิมไป test ใช่ไหมว่า Flash Drive นี่มันจะถึงเท่าไหร่นะตอนแรกบอกว่าเท่าไหร่นะความจุอะ
สองร้อยกิก
สองร้อยกิก
ไม่เกินสามร้อยกิกหรอก
โอ้สบประมาทเกินไป
ทำไม
เขาถึงสองเทจริงๆเว้ย
ใช่เหรอ
เออดิมลองแล้วข้อมูลก็คือเราใส่ข้อมูลเข้าไปใน Drive ก็คือถึงสองเทจริงๆไงไง
เฮ้ย ไม่ถึงหนึ่งจุดเก้า
เอา
ก็สองเทแหละสองเทสองเทเฮ้ยจริงเหรอของปลอมนี่นะ
เออของปลอมเหรอของปลอมก็ได้ของปลอม
แต่ร้านนี้คือก๊อปเต็มใช้เวลากี่วัน
อุ้ยก็แค่สองวันสี่สิบแปดชั่วโมง
ก็คือก๊อปวันละนิดวันละหน่อย
ก็มันไม่รีบไงเราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยเน้นเต็มไม่เน้นไว
ไม่เน้นขาย สบายแล้วล่ะกู
อันนี้คือเปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้สองวันเลยถึงจะเต็ม
ใช่อู้ทุ่มเทมากเลยเห็นไหม
<laughs> ความเร็วในการเขียนมันก็เท่าไหร่นะที่วันนั้นเห็นเราก็อยู่ประมาณสิบใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าห้าเมกสิบเมกสิบห้าเมกวนวนวนอยู่แค่นี้อ่ะพี่ถามเลยถ้าให้เราซื้อมาใช้ซื้อปะ
ประมาณนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องของความตรงปกมันสองเทก็ตรงปกแหละ
ตรงปกเหรอเขาบอก
แต่ถ้าพูด
สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ นี่ก็ไม่ตรงมันสองจุดศูนย์อ่ะอ่ะแต่ถ้าตรงปกในความจุตรงก็ได้อ่ะ
เอาเหรอ อ่ะตรงปก อ่ะตรงปกเนี่ยความจุแต่ถ้าถามว่าซื้อไหมดิมว่าคงไม่ได้ว่างพอจะแบบว่านั่งใส่ไฟล์ลงไปสองวันหรอก
เออก็มันมันก็จริงเนาะเพราะว่าอ่ะถ้าถ้าอย่างที่พี่ดูราคา Flash Drive นะตอนนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิกในท้องตลาดอ่ะราคามันจะอยู่ประมาณสี่ร้อยบาท
อ่าฮะ
แต่นี้สองเทกี่บาทนะ
ร้อยแปดบาท
คือถามว่ามันสรุปมันได้ความจุเต็มจริงไหมไอตัวนี้แจ็คพอตโชคดีได้ความจุเต็ม
เอาจริงก็เซอร์ไพรส์ตอนแรกดิมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงสองเทหรอกแต่คิดว่าพี่นพบอกว่าอะไรนะร้อยกิกป่ะ
สองร้อยฮะสองร้อยกิก
สองร้อยกิกก็คิดว่าเอาเอาให้มันชนะพี่นพสักหน่อยเว้ยสักห้าร้อยสักสองห้าหกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือทำได้เกินคาดแต่ทีเนี้ยดิมอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าพอเราบอกว่ามันได้เต็มสองเทอะ
เออ อืม อืม
ถ้าเป็นพี่นพพี่นพอยากจะแนะนำให้คนซื้อไหมตัวเนี้ย
เป็นพี่พี่ก็ไม่กล้าใช้
อ่า
คืออย่างแรกเลยหนึ่งเนาะอ่ะ เอช พี เนี่ยพี่มองว่ามันไม่ใช่ของ เอช พี จริงๆ
อือฮะ
อ่ะอันอันนี้คืออย่างที่หนึ่งเลยมันมันน่าจะเป็นของปลอมชัวร์ๆแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองถ้า Flash Drive พวกนี้คุณซื้อหนึ่งร้อยแปดบาทจริงใช้เก็บข้อมูลได้สองเทจริงบางทีเราอาจจะมีรูปภาพที่สำรองจากโทรศัพท์มือถือลองคิดดูดิมือถือเราซื้อมาปุ๊บอยากจะเก็บรูปเพราะรูปเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วใช่
อ่าใช่
นานๆเปิดดูที
ใช่
นึกออกใช่ไหมแล้วถ้าสมมติคุณเก็บก๊อปเก็บสองวันเต็มก็ยังโอเคไม่ได้เป็นไรใช่ไหมเราไม่ได้รีบอ่าและถ้าเกิดผ่านไปสามปีแล้วหยิบมาแล้ว
อ่ะฮะ อ่าใช่ เปิดไม่ได้หรอ
รูปมันเปิดไม่ได้เสียดายไหม
ก็เสียดายมันมีความเสี่ยงอยู่เนาะ
อ่าดังนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักกันเอาเองว่าถ้าคุณซื้อของปลอมแบบพวกนี้มามันอาจจะไม่ได้เต็มความจุสองเททุกอันที่สั่งแต่ถ้าสมมติได้เต็มสองเทตามนี้จริงคุณกล้าที่จะเก็บข้อมูลไว้ในของปลอมไหม
อ่า
เพราะขนาดของแท้บางทียังมีเสียเลยแล้วนี้ของปลอมเนี่ยมันก็แอบเสี่ยงนิดนึงนิดนึง
อืม ใช่
เออซึ่งอันนี้พี่ว่าไม่ต้องแกะหรอกเพราะข้างในมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็เป็นแผง พี ซี บี แล้วก็มีชิปหน่วยความจำหนึ่งตัวก็สองเทจริงโอเค
หรือ Flash Drive ยังคิดจะแกะอีกแล้วเนี่ย
<laughs> สองเทจริงสองเทจริงแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อแล้วกัน
โอเคไม่นะไม่ซื้อแต่ก็ถือว่าดิมก็ทำสำเร็จอยู่นะสองเทเพราะว่าพี่นพสบประมาทดิมไว้ไงว่าไม่ถึงสองร้อยกิกหรอก
อ่าได้ได้ <laughs> โอเครอบหน้าอยากให้เราสั่งอะไรมาลองลองคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บพวกคอมเมนต์พวกนี้มาลองหาของของเล่นกัน
ได้เดี๋ยวดิมไปหากดสั่งมาให้เลย
เออแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้จริงๆเอาจริงๆพี่มองว่าไม่ต้องหาแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อาจจะลองหาของแบบแปลกๆ
แน่นอน อ่า
ของที่แบบราคาไม่กี่ร้อยแล้วแบบคิดว่ามันทำได้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยเออลองไปหาไอเดียมา
เอ้ย ได้เดี๋ยวรอ
แล้วไปลองสั่งมา
โอเคได้เดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์ด้วย
โอเค ได้ก็อยากให้ผมสั่งอะไรมาลองอีกก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ